สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Kanya Chomchalad ค่ะ วันนี้ในรายวิชาเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ต จะมา present เรื่องความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตค่ะ
ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต จะมีเนื้อหาสาระสำคัญที่น่าสนใจดังนี้ ความหมายของอินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตมาจากคำว่า Interconnection Network คือเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่มีขนาดใหญ่ สามารถติดต่อ สื่อสาร และแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกันได้อย่างรวดเร็วทั่วโลก อยู่ภายใต้ระเบียบวิธีการสื่อสารเดียวกันที่เรียกว่าโปรโต ความเป็นมาของอินเทอร์เน็ต คอมพิวเตอร์แต่ละระบบส่วนใหญ่จะแยกทำงานกันโดยอิสระ มีเพียงคอมพิวเตอร์ที่ตั้งอยู่ใกล้กันเท่านั้นที่จะสามารถสื่อสารด้วยความเร็วต่ำได้ จากปัญหาและอุปสรรคในการสื่อสารระหว่างเครื่องคอมพิวเตอร์และความต้องการในการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกัน จึงทำให้เกิดโครงการอาร์พาเน็ต โครงการอาร์พาเน็ตอยู่ในความควบคุมดูแลของอาร์พา ซึ่งเป็นหน่วยงานย่อยในสังกัดกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกา อาร์พาทำหน้าที่สนับสนุนงานวิจัยพื้นฐานทั้งทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยให้ทุนสนับสนุนแก่หน่วยงานอื่น ๆ เช่น มหาวิทยาลัยและบริษัทเอกชนที่ทำการวิจัยและพัฒนาในปี พ.ศ. 2512 โครงการอาร์พาเน็ตได้ริเริ่มขึ้น โดยเชื่อมต่อเครื่องคอมพิวเตอร์ระหว่างสถาบัน 4 แห่ง คือ 1. มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียที่ลอสแอนเจลิส 2. มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียที่ซานตาบาบารา 3. มหาวิทยาลัยยูทาห์ 4. สถาบันวิจัยสแตนฟอร์ด ซึ่งเครื่องคอมพิวเตอร์จากสถาบันทั้ง 4 แห่งนี้เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ต่างชนิดกัน และใช้ระบบปฏิบัติการที่แตกต่างกัน ต่อมาในปี พ.ศ. 2535 จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้จัดตั้งเครือข่ายเพื่อเชื่อมโยงเข้ากับเครือข่ายยูยูเน็ตของบริษัทยูยูเน็ตเทคโนโลยีจำกัด ซึ่งตั้งอยู่ที่รัฐเวอร์จิเนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ในปีเดียวกันนี้ สถาบันการศึกษาหลายแห่ง เช่น สถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชีย มหาวิทยาลัยมหิดล มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ ได้ขอเชื่อมต่อเข้ากับเครือข่ายจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เรียกเครือข่ายนี้ว่าเครือข่ายไทยเน็ต ซึ่งในปัจจุบันเครือข่ายไทยเน็ตประกอบด้วยสถาบันการศึกษา 4 สถาบัน คือ 1. สำนักวิทยาการจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย 2. สถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชีย 3. มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ 4. มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ ในปีเดียวกัน ศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติ ได้จัดตั้งเครือข่ายไทยสาร ซึ่งต่อมาได้ต่อกับเครือข่ายของยูยูเน็ต และในปัจจุบันไทยสารได้เชื่อมโยงกับสถาบันต่างๆ อินเทอร์เน็ตในประเทศไทย อินเทอร์เน็ตในประเทศไทยเริ่มขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2530 โดยการเชื่อมต่อมินิคอมพิวเตอร์ของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชีย ไปยังมหาวิทยาลัยเมลเบิร์น ประเทศออสเตรเลีย แต่ในครั้งนั้นยังเป็นการเชื่อมต่อโดยผ่านสายโทรศัพท์ ซึ่งสามารถส่งข้อมูลได้ช้าและไม่เป็นการถาวร จนกระทั่งในปี พ.ศ. 2535 ศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติ ได้เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์กับมหาวิทยาลัย 6 แห่ง ได้แก่ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชีย มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรียกเครือข่ายนี้ว่าเครือข่ายไทยสาร การให้บริการอินเทอร์เน็ตในประเทศไทย ได้เริ่มขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อเดือนมีนาคม พ.ศ. 2538 โดยได้รับความร่วมมือจากรัฐวิสาหกิจ 3 แห่ง คือ การสื่อสารแห่งประเทศไทย องค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทย สำนักงานส่งเสริมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ โดยให้บริการในนามบริษัทอินเทอร์เน็ตประเทศไทย เป็นผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตเชิงพาณิชย์รายแรกของประเทศไทย การประยุกต์ใช้อินเทอร์เน็ต ข้อมูลและบริการต่างๆ ในอินเทอร์เน็ตมีเป็นจำนวนมากมายและหลากหลายประเภท ทำให้มีการพัฒนาและประยุกต์ใช้อินเทอร์เน็ตกับงานในด้านต่างๆ มากมาย จึงขอยกตัวอย่างการประยุกต์ใช้อินเทอร์เน็ตพอสังเขปดังนี้ ด้านการศึกษา อินเทอร์เน็ตเปรียบเสมือนห้องสมุดขนาดยักษ์ที่ผู้ใช้สามารถเข้าไปศึกษาและดึงข้อมูลที่ต้องการได้ง่ายและรวดเร็ว มีแหล่งข้อมูลความรู้จำนวนมหาศาลที่กระจายอยู่ทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ วิศวกรรม และอื่น ๆ ทำให้นักเรียน ครูอาจารย์ รวมถึงผู้ที่สนใจ สามารถนำข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ในการศึกษา ค้นคว้า หรือการทำงานได้ ด้านการเงินการธนาคาร ธนาคารบนอินเทอร์เน็ต เป็นธนาคารที่ให้บริการบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบยอดบัญชี การโอนเงิน การสั่งชำระค่าสินค้าและบริการ ด้านธุรกิจการค้า ปัจจุบันมีการให้บริการการโฆษณา การซื้อขายสินค้าและบริการต่างๆ ผ่านทางอินเทอร์เน็ต หรือที่รู้จักกันดีในชื่อว่า อีคอมเมิร์ซ ซึ่งระบบนี้ผู้ใช้สามารถเลือกดูสินค้า ตรวจสอบคุณสมบัติ ทำการสั่งซื้อ พร้อมทั้งชำระเงินผ่านทางเครือข่ายอินเทอร์เน็ต โดยหักจากบัญชีธนาคารหรือบัตรเครดิตได้ทันที ด้านความบันเทิง สิ่งที่ดึงดูดใจแก่ผู้ใช้งานบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตทุกเพศทุกวัยมากที่สุดก็คือ ความบันเทิงที่มีอยู่มากมายบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เช่น การอ่านข่าวสารจากวารสารและหนังสือพิมพ์ต่างๆ นอกจากนี้ยังสามารถชมตัวอย่างภาพยนตร์ซึ่งเป็นภาพเคลื่อนไหวพร้อมเสียงได้อีกด้วย การค้นหาข้อมูลเพื่อใช้ในการพักผ่อนหย่อนใจหรือสันทนาการต่างๆ ก็ถือเป็นประโยชน์แก่ผู้ใช้ได้เช่นกัน ประโยชน์และโทษของอินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตเป็นเครื่องเทคโนโลยีสื่อสารที่เอื้ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ใช้บริการ ในลักษณะของการสื่อสารที่ผ่านทางคอมพิวเตอร์ และเป็นช่องทางการสื่อสารชนิดต่างๆ ไม่ได้เป็นการสื่อสารจากบุคคลหนึ่งไปยังบุคคลหนึ่งโดยตรง จึงทำให้เกิดทั้งประโยชน์และโทษในการสื่อสารบนอินเทอร์เน็ต ประโยชน์ของอินเทอร์เน็ต 1. ด้านการติดต่อสื่อสาร เกิดการแลกเปลี่ยนการส่งอีเมล หรือการแชทอินเทอร์เน็ต 2. มีระบบการเรียนการสอนผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ตอบสนองความต้องการของผู้เรียนและผู้สอนที่ไม่พร้อมด้านเวลาและระยะทาง 3. สามารถใช้เป็นแหล่งค้นคว้าหาข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลทางวิชาการ ด้านการบันเทิง ด้านการแพทย์ และอื่น ๆ ที่น่าสนใจ โทษของอินเทอร์เน็ต 1. อินเทอร์เน็ตเป็นเวทีเปิดกว้างและให้อิสระกับทุกคนที่เข้าไปเขียนข้อมูล หรือติดประกาศต่างๆ โดยปราศจากการกลั่นกรองที่ดี ทำให้ข้อมูลที่ได้รับไม่สามารถตรวจสอบได้ว่าเป็นจริงหรือไม่ 2. เกิดปัญหาของการละเมิดลิขสิทธิ์ เช่น การดาวน์โหลดเพลงหรือรูปภาพมารวบรวมขาย หรือเป็นปัญหาอย่างยิ่งคือ การตัดต่อภาพบุคคลที่มีชื่อเสียงให้กลายเป็นภาพอนาจารหรือเสียหายได้ 3. ก่อให้เกิดปัญหาด้านอาชญากรรมหรือการเล่นอินเทอร์เน็ต เช่น การล่อลวงหญิงไปในทางที่ไม่ดี การก่อคดีข่มขืนเนื่องจากเว็บไซต์โป๊ 4. ก่อให้เกิดปัญหาการหมกมุ่นของเยาวชนที่เข้าไปในเว็บไซต์ จนทำให้เกิดโรคติดต่อทางอินเทอร์เน็ต ทำให้เกิดอันตรายต่อตนเองและสังคมได้ บัญญัติ 10 ประการของการใช้อินเทอร์เน็ต 1. ต้องไม่ใช้คอมพิวเตอร์ทำร้ายหรือละเมิดผู้อื่น 2. ต้องไม่รบกวนการทำงานของผู้อื่น 3. ต้องไม่สอดแนม แก้ไข หรือเปิดดูแฟ้มข้อมูลของผู้อื่น 4. ต้องไม่ใช้คอมพิวเตอร์เพื่อการโจรกรรมข้อมูลข่าวสาร 5. ต้องไม่ใช้คอมพิวเตอร์สร้างหลักฐานที่เป็นเท็จ 6. ต้องไม่คัดลอกโปรแกรมของผู้อื่นที่มีลิขสิทธิ์ 7. ต้องไม่ละเมิดการใช้ทรัพยากรคอมพิวเตอร์โดยที่ตนเองไม่มีสิทธิ์ 8. ต้องไม่นำเอาผลงานของผู้อื่นมาเป็นของตน 9. ต้องคำนึงถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับสังคมที่เกิดจากการกระทำของท่าน 10. ต้องใช้คอมพิวเตอร์โดยเคารพกฎระเบียบกติกาและมีมารยาท
หน่วยงานที่มีบทบาทสำคัญในอินเทอร์เน็ตของประเทศไทย 1. การสื่อสารแห่งประเทศไทย ในฐานะผู้ผูกขาดบริการวงจรสื่อสารระหว่างประเทศ ผู้ให้ใบอนุญาต และถอดถอนสิทธิการให้บริการของ ISP รวมทั้งเป็นหุ้นส่วนของ ISP ทุกราย 32% รวมทั้งเป็นผู้ให้บริการจุดแลกเปลี่ยนสัญญาณภายในประเทศ 2. ISP หรือผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตเชิงพาณิชย์ ทั้ง 17 ราย ในฐานะผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตแก่บุคคลและองค์กรต่างๆ 3. ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตแบบไม่หวังผลกำไร เช่น สคูลเน็ต ที่ให้บริการโรงเรียนต่างๆ ทั่วประเทศ ไทยสาร ผู้ให้บริการเชิงวิจัยสำหรับสถานศึกษา ยูนิเน็ต คือเครือข่ายทางทบวงมหาวิทยาลัย เอ็นเน็ต เครือข่ายของกระทรวงศึกษาธิการ และจีเน็ต คือเครือข่ายรัฐบาล 4. THNIC ในฐานะผู้ให้บริการจดทะเบียนชื่อโดเมนเนมสัญชาติไทย และผู้ดูแลระบบสอบถามชื่อโดเมนเนมสัญชาติไทย ซึ่งเป็นหน่วยงานภายใต้การดูแลของ AIT 5. NECTEC หรือศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติ ในฐานหน่วยงานวิจัย ค้นคว้า และพัฒนาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ เทคโนโลยีการสื่อสารข้อมูล และในฐานะผู้ให้บริการจุดแลกเปลี่ยนสัญญาณภายในประเทศ ผู้ดูแลเครือข่ายไทยสาร สคูลเน็ต จีเน็ต และในฐานะคณะอนุกรรมการด้านนโยบายอินเทอร์เน็ตสำหรับประเทศไทย 6. ผู้ให้บริการวงจรสื่อสารภายในประเทศ ซึ่งมีหลายรูปแบบ เช่น การสื่อสารแห่งประเทศไทย บริษัท ทสท.คอร์ปอเรชั่น จำกัด มหาชน และบริษัทเอกชนอื่นๆ แนวโน้มการใช้อินเทอร์เน็ตในอนาคต เป็นที่แน่นอนแล้วว่าในอนาคตอินเทอร์เน็ตจะเข้ามามีส่วนร่วมกับชีวิตประจำวันของคนเรามากขึ้น และจะช่วยอำนวยความสะดวกในการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีรูปแบบใหม่ดังนี้ 1. การประยุกต์ใช้อินเทอร์เน็ตกับเครื่องใช้ต่างๆในชีวิตประจำวัน จนถึงขั้นสามารถควบคุมบ้านทั้งหลังได้โดยระบบอินเทอร์เน็ต 2. มีการประชุมทาง VoIP กันจนเป็นเรื่องปกติทั่วไป เพราะน้ำมันมีราคาแพง การเดินทางไปประชุมจะเป็นเรื่องที่ไม่คุ้มค่า จนต้องประชุมผ่านทางเครือข่าย เนื่องจากปัจจุบันอินเทอร์เน็ตมีความเร็วสูง ราคาถูกลงมากแล้ว และสามารถติดตั้งตามบ้านพักที่อยู่อาศัยทั่วไปได้ 3. นักธุรกิจรายย่อยจะมีการใช้เว็บไซต์สำเร็จรูปในการประชาสัมพันธ์ธุรกิจให้เป็นที่รู้จักของคนที่ใช้งานอินเทอร์เน็ต เพราะทำได้ง่ายและประหยัดค่าใช้จ่าย แม้แต่ร้านขายขนมเล็กๆ ก็ยังมีเว็บไซต์ประชาสัมพันธ์ตนเอง
ขอบคุณค่ะ